อะไรวะเนี่ย Why? โอ้ย ยืนบังทำไมวะเนี่ย เก่งจัดเลย เอาสิ เฮ้ย ทำไมไอ้นั่นมัน What? เลือดลดไวเกิน เอาว่ะ ฆาตกรสายเฝ้าว่ะ เฝ้าเก่ง ขอบคุณครับเพื่อน ไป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 สวย ขอบคุณครับ พี่พูดไม่ค่อยเก่งนะ ก็ดูดูดูไปก่อน เล่นไม่เก่งนี่แหละประเด็น เน็ตยิ่งกระตุกกระตุกอยู่โอ้เราจะวิ่งตามเพื่อนไปนะครับ เราจะอยู่กับเพื่อน ถ้าเพื่อนตายเราก็ตาย แต่ไม่ตายหรอกจริงๆ เพื่อนเราแบบ มือโปรไง ที่เป็นคนปั่นปั่นไว้ตรงเนี้ย โอ้ยเดี๋ยว วิ่งติดชิบกายเลย เอ้า โอ้ย เฮ้ย what ระเบิดบ่อยขนาดนี้ฆาตกรไม่มา เฮ้ยกดไม่ทันละสวยเอาเพื่อน เฮ้ย ไปละไอ้เหี้ย ไม่อยู่แล้วครับ ไปช่วยเพื่อน โอ้โห ล้มอย่างไวเอาจริง เพื่อนไม่พันยาให้จริงๆอะ ตายเลยคนนั้นน่ะ ขอโทษเพื่อนเราต้องทำอย่างนี้จริงๆ เมื่อกี้ จังหวะมันมาพอดี ไม่ต้องห่วงเราไปช่วยนายเอง โหเพื่อน ขอเวลาแป๊บ แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา ไม่ใช่ เอ้ย บินปะเนี่ย บินปะเนี่ย ไป ใกล้เสร็จแล้วไอ้ตรงที่เราปั่นไว้อะ อ๋อวิ่งติด เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว เอาวะ ชิวจัดจัด โอ้ แล้วเป็นอะไรเนี่ย ทำไมกดไม่ถูกเลยฮะ มันก็มาดิ สวย ขอไวๆหน่อย ไวๆ เครื่องเดียวเองทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย ถูกกดไม่ทัน สวย สวยไหม สวย ทางออกถูกเปิด อยู่หน้ากูเลยแฮะ เปิดประตูไวจัดจ้าด เพื่อนมาแล้ว โอเค ขาดอยู่คนนึง ขาดเพื่อนอีกคนนึง มายัง <laughs> เพื่อนมันเข้าเข้าออกประตู เข้าออกเข้าออกเข้าออกประตู ไม่ยอมออกอ่ะ ทำไมอ๋อ ออกเถอะ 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 ไปละ สวย ราบรื่น เราหนีออกได้ เฮ้ย เวลเก้าแล้ว เป็นไง ดีจัด ฆาตกรไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ก็เลยผ่าน เยส หมื่น หมื่นเจ็ดอะ เยอะจัด ดูเพื่อนดิ เอ้า <laughs> ออกมาแล้ว โอเค เอาละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกัน พี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็คือพี่ไม่ค่อยมีเวลานะ ไปแล้ว บ๊ายบุย